นี้ผมพาท่านนะครับมาพบกับพี่ชายที่แสนดีของผมนะครับ ก็คือพี่รื่นชูแก้วครับพี่รื่นสวัสดีครับ นะครับ ก็ปกติพี่รื่นทำอาชีพเอ่อด้านไหนครับพี่
สวนยางครับ
สวนยางเหรอครับทำมากี่ปีแล้วครับ
ครับสวนยาง ทำมาประมาณ สี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปีแล้วคือเรียกว่าตั้งแต่เด็กเลย
ครับ ครับตั้งแต่เด็กเลย
นะครับทำงานหนักแล้วก็มีปัญหาสุขภาพอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทราบพี่พี่มีปัญหาอะไรบ้างครับ
เอ่อแต่ก่อน ผมเป็นริดสีดวงอ่ะเออ
ริดสีดวงเหรอครับ
เออแต่ว่า เป็น เป็นริดสีดวงนี่มันก็บอกว่ากรรมพันธ์พ่อของผมเป็นด้วย
อ๋อคุณพ่อเป็นเป็นก่อนด้วย
แต่เออ เออเป็นก่อน
แล้วพี่ก็เป็นด้วย
อันนะแต่พ่อพ่อเป็นหนักด้วย
ครับแล้วพี่พี่เป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุยี่สิบเอ็ดผม
ยี่สิบเอ็ดตอนนี้หกสิบนี่ก็ก็ร่วมเกือบจะสี่สิบปีแล้วเหรอครับ
นะ หกสิบแล้ว ใช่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 
เอ่ออาการหนักไหมฮะเป็นไงบ้าง
หนักครับเออผมตายออกเลือดออกทุกครั้งเลย ถ้าผมเข้าห้องน้ำผมตายออกเลือดออก ติดอุจจาระมาทุกครั้งเลย
เหรอครับแล้ว
ครับแต่บางครั้งถ้าหากว่าผมรับประทานเนื้อเข้าไปใช่ไหม
ครับ
เนื้อเข้าไป เออเออตายก็ไม่ค่อยตาย
อืม
แล้วก็ถ้าตาบางทีสองวันสามวันจะตายพอตาย ครั้งใดโอเหมือนกับเลือดเหมือนกับเขาเชือดคอไข่ออกมา
โอ้โหเหมือน
ลองสีดสีดมาเลย
เหมือนกับเชือดคอไก่เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้แล้วน่ากลัวมากเลย
ครับแล้วแล้วพี่ไปหาหมอแล้วหมอว่าไงบ้าง
เออไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นริดสีดวงอะไรแล้วเขาเขาก็จัดยาตามอาการนะครับ
อ่าครับ
ตามอาการให้ยาแก้อักเสบให้ให้ยาแก้ปวดแล้วก็ให้ให้ยาที่ที่ที่นี่ให้ให้ยาเหน็บนะ
เป็นเนี่ยเป็นโสแบบเอ่อสวนทวารเข้ามา
ยาเหน็บเออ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 จูนศูนย์ตะวันก็ไป
ครับ
เออตอนหัวค่ำนะบอกว่าก่อนนอนนะก่อนนอนแล้วให้สวนตะวันก็ไปเลย
อ่าครับ เออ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 แล้วแล้วแล้วเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
แล้วไม่ดีขึ้นเลยเออบอกไม่ดีขึ้นเลยเออที่นั่นไม่ดีขึ้น
อ้าว แล้วพี่ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ
เป็นมาเรื่อยๆทุกครั้งเลย
เอ่อเป็นทีนึงก็ไปหาหมอทีนึง
เออเป็นทุกไปเมื่อเมื่อมีอาการก็ต้องไปหาหมอแม่บ้านของผมมัน
ครับ
เออเขามาแนะนำอย่างว่าหลายบริษัทนะผมไม่ค่อยเชื่อเลย
หมายถึงว่ามีผลิตภัณฑ์
เออเออ เออมีผิดอะไรผมไม่เชื่อเลยผมผมผมไม่เชื่อเลย
มาที่จะมาช่วยว่าให้ดีขึ้น ไม่เชื่อเลย
เออไม่ผมก็เชื่อหมออย่างเดียวแต่ว่าเชื่อหมออย่างเดียว
ครับ
เมื่อมีอาการไปหาหมอก็ไม่เอามากินก็พอทุเลาแล้วก็กลับไปเออกลับไปเดิมอีก
อ๋อคือได้ยามันก็ดีขึ้น
เออ เออ
สักพักก็กลับไปเหมือนเดิมเป็นใหม่
เออกลับมาเดิมเออเป็นใหม่เป็นใหม่เออเออ
ไปหาหมอก็แค่ดีขึ้นชั่วคราว
เออก็เป็นเดิมอีก
แล้วก็เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
เออเออเป็นอีก
อ้าวแล้วงี้พี่จะแก้ไขไงครับ
อ่าแม่บ้านเขาได้ของมานี่ได้อูมิมาเนี่ยเออแต่แต่ผมไม่รู้จักเลย
ได้อูมิมา เออ
แล้วผมถามแล้วแล้วผมก็ถามว่าอะไรแม่บ้านก็ก็บอกว่าอาหารเสริม
อาหารเสริม
แต่แม่บ้านเขาก็ไม่ ไม่ได้คำว่าอาหารเสริมเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ารักษาด้วย
อ๋อ
ผมเป็นคนต่อต้านอยู่แล้วต่อต้านไอ้อาหารเสริมนะ
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าบริษัทอะไร บริษัทไหนมาแนะนำนี่ผมไม่เชื่อ
ครับ
อ่าแล้วผมต่อต้านนะ
อ๋อนี่คือเรียกว่าไม่ใช่ครั้งแรก
เออ เออไม่ใช่ครั้งแรกนะ
อ๋อแล้วก็ทุกครั้งนี่พี่ก็เอ่อต่อต้านตลอดเลย
เออ อันเลย อันเลยอาจารย์เลยผมถามว่าที่เอามาเนี่ยเอามาจากไหนอาจารย์ถนอมศรีกับอาจารย์พัฒนาก็พอลองลองไปลองไปก็มันดีขึ้น
เออพี่ลองไปนานแค่ไหนที่ว่าดีขึ้นเนี่ย
เออประมาณ หนึ่งอาทิตย์เออเออ
หนึ่งอาทิตย์ประมาณเจ็ดวันเนาะ
เออเจ็ดวันเริ่มเริ่มเริ่มเออวันละซอง
กินวันวันละซองป่ะ วันละซองวันละซองเจ็ดวันผ่านไปเป็นไงพี่
เออวันละซองอ่า นั่นแหละ เออไอไอที่ อาการที่ผมเป็นอยู่มันมันเริ่มดีขึ้นเลย
มันมันมันดีดียังไงพี่ต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ดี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 แบบว่า จากเลือดที่ออกมันไม่ใช่ไม่ออก
อ๋อตอนตอนแรกถ่ายทีไรก็เลือดออกทุกที
จะจะเออเออต้องต้องติดอุจจาระมาทุกทีเลย
ครับ
เออแต่ว่าพอทานไปทานไป
อ่า
ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ มันไม่ติดเลย
อ๋อไม่มีเลือดติดอ่าไอตัวของก้อนอุจจาระออกมาเลย
นั่นไม่ไม่ไม่ติดไม่เออนั่นนั่นมันไม่ไม่ไม่ติดแล้วผมผมว่าโอ้
ครับ
น่าจะดีแล้วก็ต้องทานไปทานไปจนกระทั่งทุกวันนี้ยังทานอยู่
อืม นะครับแล้วขณะนี้เนี่ยอ่าอาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ปกติแล้ว
ปกติเลยเดี๋ยวนี้ถ่ายเป็นปกติแล้วไม่มีเลือดแล้ว
เออปกติเลย เออปกติเลยอะไรผมผมเชื่อมั่นในตัวนี้เลย
ครับ
เออเพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้ในวันนี้กับผมไม่คงจะไม่มีในวันนี้
เหรอแล้วพี่คิดไปเองหรือเปล่าว่ามันช่วยอะหรือมันบังเอิญหรือเปล่า
อ่า ไม่เพราะว่าถ้าเราไม่ ไม่สัมผัสดูก็ไม่รู้หรอกทีนี้เมื่อเมื่อสัมผัสดูแล้วก็เราก็รู้แล้วว่าเพราะตัวนี้แหละที่ได้ที่โรคที่เป็นได้หายเพราะตัวนี้ริดสีดวงที่ได้หายเพราะตัวนี้
อืม ครับ
ผู้ป่วยที่เป็นริดสีดวงนะครับเพราะมีการคั่งของหลอดเลือดดำนะฮะหลอดเลือดดำแถวๆบริเวณรอบทวารหนักนะครับตัวฟูคอยแดนเนี่ยมีฤทธิ์หนึ่งที่ต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดคือทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นเมื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเนี่ยไอ้ฤทธิ์ที่มันอุดจากจากหลอดเลือดดำที่มันคั่งอยู่เนี่ยก็เกิดการค่อยๆคลายตัวไหลเวียนจากเลือดเนี่ยดีได้ดีขึ้นดังนั้นผู้ป่วยที่มีปัญหาริดสีดวงเนี่ยหลังจากกินฟูคอยแดนแล้วเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นด้วยเหตุผลตรงนี้ครับ
ใครว่าไม่หายเบาหวานหวานเบาหวานนี่หาย ถ้ากินอย่างอย่างหลวงตานะ รับรองคุณภาพเลยว่าไม่ขึ้นหรอกแค่นั้น
ดิฉันว่าดิฉันไม่ตายกับตัวนี้แล้วค่ะ
อื
ตัวนี้ช่วย
ม ครับ
ยูมิเนี่ยค่ะช่วยชีวิตดิฉันไว้
มั่นใจมากค่ะ เพราะว่าเราทานแล้วเราเห็นผลกับตัวและอยากบอกทุกคนว่า อูมิช่วยเราได้จริง ๆ ค่ะ
ถ้าไม่ดีอาตมาก็คงไม่กินถึงห้าปีแล้ว
ถ้าเป็นภูมิแพ้ ถ้าเป็นมะเร็งให้ใช้อูมิ เพราะอูมิที่ให้ป้าจุมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้